ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์ CP FOTON นะครับ มาเจอกับเจ้า Foton Uman ESTM ครับ เป็นรถ6ล้อดำนะครับ 10 น็อตครับ 11R 22.5 คันเริ่มเลย
สำหรับคันนี้เซลล์บอกราคาพิเศษนะครับออแมน245 แรงม้า ราคาพิเศษคันนี้คันเดียวครับ
245แรงม้าครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้เราก็ไม่ได้มาเจาะรายละเอียดเจ้าคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เจ้า6ล้อเล็กและ4ล้อเล็กกันนะครับ ครับสวัสดีครับขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
สเปคถ้าเป็นดัมดินของเราไม่ค่อย work เท่าไหร่ ครับถ้าเป็นดัมดินของเราส่วนมากจะเป็นพวกขนส่งโลจิสติกแล้วเป็นพวกคอกเนี่ยก็บนท้องถนนก็น่าจะโอเคกว่า ครับ เพราะว่าด้วยแบบเราที่ให้เป็นกลางมายังไม่ได้พัฒนาในเรื่องของเฟืองท้าย
ครับ เหรอ
หรือช่วงล่างหรือว่ายังไม่ได้สัมพันธ์กับเกียร์ครับ
ไอตัว168อะนะ
เหมือนกันครับต้องแปลงอยู่ต้องแปลงอยู่แต่ก็ใช้งานได้ดีครับในเรื่องของงานพวกไซต์ก่อสร้างดีหินปูนทรายได้อยู่แล้วลุย
อ๋อ ถ้าเชิงพาณิชย์ตัวนั้นดีกว่า
ดีดีครับดีเลยแหละ
แต่ถ้าไปวิ่งกับแมคโครไม่ค่อยดี
ไม่ work ไม่ work ไม่ work ครับครับอยู่ที่152แรงม้า
อ๋อไม่ work อ๋อตัวนั้น
8.5 ตัน
8.5 ตัน
ครับแต่ตัวเครื่องก็คือ Cummins ยังเป็น Cummins อยู่แล้วก็เกียร์ ZF แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยจะใช้ Cummins แต่เกียร์จะเป็นเกียร์ fast เพราะจับคู่เกียร์คนละแบบครับ
ต้องกระบะมันเท่าไหร่
ก็อยู่ที่ประมาณ1.3 ล้านครับ
อ๋อ
1.3 ล้าน
1.3 ล้านก็ถูกกว่าพวกอีซูเยอะเลย
ครับ ยังถูกกว่ายังถูกกว่า ผมถือว่าราคาคุ้มอยู่
ครับก็ดำก็3 เมตร
ครับ
80นะหรือ3 เมตร 5
3 เมตร 80ตัวนี้3 เมตรแต่ว่าเซตซีเดิมมัน4
อ๋อดำ 3 เมตร 80
เมตร 20แต่ถ้าตัดถ้าเป็นบรรทุกน้ำหนักก็จะต่อแถวอู่บ้านเราครับอู่สุนทรนี่แหละพื้นฐานอยู่สไตล์สามมิตร
ครับ
แต่ว่าราคาโอเคอยู่ ราคาไม่หนักเหมือนอู่สามมิตรครับความมาตรฐานแกก็มีครับ
ถ้าแบบนี้เลยพร้อมของแต่งพวกนี้คือ1.3
อ่า
ล้าน
ครับ1.3 ล้านครับ
ดาวเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าพวกดาว
ดาวก็โดยทั่วไปก็คือ ตอนนี้มันซับดาวได้น้อยพี่ไฟแนนซ์ค่อนข้างจะเคี่ยวหน่อย ก็จะให้เป็นส่วนลดราคาลูกค้าก็ยังพอได้อะครับ
อ๋อ
ประมาณแสนต้นๆได้อยู่20%
อ๋อดาว
20% ของลูกค้าทั่วไปแต่ว่าลูกค้านิติ 15% ก็ไม่มาถึงครับก็มาอยู่ในประมาณงบ 7-8 หมื่นก็น่าจะได้แล้วครับ ก็ดูลูกค้า
แต่ถ้าลูกค้าทั่วไปก็ดาวประมาณ
20%
20% ของราคา
ครับค่างวดก็คือหย่อนที่ประมาณ 20,000 ต้นๆครับไม่สูงแล้วก็ ยอดจ่ายอยู่ที่ล้านกว่า
8 ตันตัวนี้ 8.5 ใช่ไหม
8.5 ตันครับพิกัด 8.5 ตันแต่การแบกน้ำหนักก็คือ6ล้อทั่วไปก็ไม่เกิน 15 ตันอยู่ดีครับ
ครับรวมน้ำหนักเลย4 สูบ เป็นเครื่องคัมมินอยู่แล้ว
คัมมิ่งยังเป็นพื้นฐานคัมมิ่งเดิม
ผมมันเร็ว
common rail ครับ
เทอร์โบไหมเนี่ย
เทอร์โบ
อ๋อเทอร์โบอยู่แล้วมีอินเตอร์ด้วย รุ่นนี้ไม่มี cab นะครับ โฟตอน นี่ เป็นเทอร์โบนะครับ4 สูบ น็อต6 น็อตนะครับ750ขอบ16 8.5 ตันครับ 1.3 ล้าน มีส่วนลดประมาณแสนกว่าๆนะครับสำหรับรุ่นนี้
ได้เยอะอยู่ครับถ้าพูดถึงในมุมมองของ option
กระบอกน้ำนี่รู้สึกว่าจะโตเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
ใหญ่4 ตันหรือ6 ตันเนี่ย
ผมว่า6ครับ6
น่าจะ6 ตันแหละตัวนี้ก็หนา
เหล็กหนา
หนาด้วย ทำสวยอยู่สูตรสอสุนทร
สวยผมว่ามัน บุรีรัมย์บ้านเราใกล้ๆก็มีแต่ว่ามันไม่ค่อยโอเคมุมมองผมในฐานะผู้ขายผมไม่อยากให้เกิดจนกว่าเราจะพัฒนาที่สุดแล้วครับตอนนี้ยังต้องแก้ในเรื่องของความ
อืม
balance ในเรื่องของตัวชุดเกียร์ให้มัน balance กับเป็นชุดเพลาขับหลังครับ
อืม อ่า
ใช่ไหมฮะบางที่คือโอเคมันแก้คือไม่เห็นยากเลยเซลล์ก็ทดเฟืองทดเฟืองไม่ทดเกียร์มันก็ไม่ balance ครับ จริงๆแรงม้ามันก็ยังน้อยอยู่ถ้าจะพูดลุยนะครับต้องเข้าใจบ้านเราพื้นฐานลุยไง
อืม ใช่ อ่า
ของเรามัน6ถ้าเป็นท้องตลาดก็จะ6สูบขึ้นไปฮะ190ขึ้นที่ใช่ไหมฮะ
อืม
อย่างเงี้ยก็คือผมรู้ในเรื่องของเชิงในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยบางอย่างก็เหมาะกับบางอย่างก็ไม่ได้ฝืนขายทั่วไปครับ
อ่า มันเหมาะไปแบบไซต์ก่อสร้างอะไรพวกนี้
จริงๆอันถ้าใช้ก่อสร้างหินทรายล้างดูก่อสร้างนี่ผมเชียร์เต็มที่ว่าดี
ไม่ต้องไปลุยทาง ทางหนืดทางอะไร
เพราะว่าหนึ่งมันใช้ดีมันประหยัดราคาไม่สูงมันเหลือเม็ดเงินเหลือกำไรแต่ถ้าลุยบ่อดินน่ะผมยังบอกมันยังไม่ตอบโจทย์ครับด้วยแรงม้ามันยังไม่เสถียรเฟืองก็ยังไม่ได้พัฒนาครับจนกว่าทางวิศวกรจีนเขาจะแก้
อาจจะสู้กันไม่ได้ ครับ
ครับไม่เหมือนฮิโนอิสุใช่ไหมฮะมันก็จะมีเฉพาะถ้าเป็นบ่อดินเอาเฟืองนี้ไป
อ๋อ แต่ไม่
มันจะ
work เท่าไหร่
ยังไม่ work เท่าไหร่
แต่ถ้าไซต์ก่อสร้างนี้โอเคเลย
ยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ตอบ
ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่
ใช่ครับ ยังไม่ตอบโจทย์เลยแต่ถ้าเป็นสายงานก่อสร้างผู้รับเหมาเคลียร์หน้างานมีแมคโครเล็กขึ้นของลงของปราบหน้างานขนดินทรายตัวนี้เหมาะเลยตอบโจทย์เลยขนแมคโครเล็กได้ด้วย
อืม อ๋อครับ
ครับแต่ถ้าลุยบ่อดินเนี่ยก็จนกว่าเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นครับ
อ๋อ นี่ครับระบบ ถังลมคู่ด้วย
ฝังลงคู่
ออปชั่นเขาก็โอเคเลยล่ะ
ให้เยอะให้มาเยอะครับ349ครับ
1,349,000
ครับผม
สำหรับตัว CP Foton มันชื่ออะไรแน่เขาอ่านว่าอะไร
ออมาร์คครับ
ออมาร์คใช่ไหม
ออมาร์ค
แล้วเราก็อ่านอูมาร์ค
ออมาร์ค
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สี่ล้อมันจะ ตัวนี้คือ879
879,000
ครับผม